สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA นะครับในวันนี้เป็นวันที่สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมไหนในรอบเพลย์ออฟนะตอนนี้นะครับในรอบที่สองเนี่ยไม่มีใครสามารถเอาชนะในบ้านของตัวเองได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นบอสตันเซลติกก็แพ้คาบ้าน โอ เค ซี ก็แพ้คาบ้านคีฟแลนด์คาเวเลียหนักสุดเลยครับตอนนี้แพ้ ศูนย์สอง แล้วก็มาในวันนี้ครับทางด้านของมินนิโซตาวูฟก็แพ้ให้กับโกลเด้นเซลเลอร์แบบงงๆว่าเฮ้ยในตอนแรกใครก็คาดการไว้นะครับว่าวูฟจะสามารถเอาชนะได้ในเกมแรกนี้นะครับเพราะว่าเล่นในบ้านวูฟสเตฟเคอรี่ก็มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมรวมไปถึงบัดดี้ฮิลก็ยังใส่กางเกงผิดอีกคือบัดดี้ฮิลเหมือนลืมเปลี่ยนกางเกงครับใส่กางเกงตอนวอร์มมาตอนแรกผมดูในแล้วผมนึกว่าแบบใส่กางเกงกลับด้านแต่ว่าไม่ใช่เว้ยคือใส่กางเกงมาผิดก็เลยได้ไปเปลี่ยนกางเกงแล้วก็มาแข่งกันต่อแต่แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นสำคัญก็คือว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันครับที่มินนิโซตาวูฟยิงสามแต้มกันไม่ดีเลยสิบหกลูกแรกมินนิโซตาวูฟยิงสามแต้มไม่ลงเลยและถ้าหากว่าเรานับสองเกมรวมกันนะครับตั้งแต่เกมที่วูฟเจอกับเลเกอร์รอบก่อนนะครับมารวมนับกับเกมนี้ที่เจอกับวอริเออร์ในเกมแรกเนี่ยมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟยิงสามแต้มรวมทั้งหมดถึงเจ็ดสิบหกครั้งแต่ลงเพียงแค่สิบสองลูกครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่เพียงแค่ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือเป็นการยิงสามแต้มที่แย่ที่สุดในบริษัท เอ็น บี เอ ในในในช่วงสองเกมเลยนะครับนักข่าวไปถามแอนท์แมนครับนักเองก็ทำหน้าแบบเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยเหมือนเป็นล้อเลียนอีกทีหนึ่งขึ้นมาคือแอนท์แมนพยายามจะสื่อครับว่าตัวเองยังคงมีความมั่นใจอยู่ครับว่าถึงแม้ว่าทีมจะเล่นดีไม่ดียิงสามแต้มแม่นไม่แม่นอะไรเงี้ยยังคงสามารถที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้แล้วก็บอกว่าบาสเกตบอลมันก็เป็นแบบนี้มันก็มีช่วงที่คุณเล่นแย่แล้วก็มีช่วงที่คุณเล่นดีแต่ react ของแอนท์แมนดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจแฟนๆสักเท่าไหร่นะครับเพราะหลายคนออกมาคอมเมนต์นะครับว่าแอนท์แมนไม่ควรจะมาทำสีหน้าตาแบบนี้ไม่ควรจะแสดงความมั่นใจเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกไม่ดีเอาซะเลยคือหนักมากวันนี้ยิงแปดลูกแรกไม่ลงเลยสักลูกแล้วก็ในช่วงครึ่งแรกนะครับ quarter หนึ่ง quarter สองแอนท์แมนมีแค่แต้มเดียวจนนักข่าวก็ไปถามนะครับโค้ชของทีมเมสบูฟคริสฟินนะครับคริสฟินก็บอกว่าเนี่ยวันนี้ที่ทีมมันเล่นไม่ออกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวแอนท์แมนนั่นแหละในฐานะของผู้นำทีมเนี่ยไม่สามารถ set tone ให้กับทีมได้ยิงไม่ลงแบบนี้เนี่ยมันก็นะคือเขาเองก็ไม่ได้จะพูดแบบนี้หรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วแอนท์แมนมันคือตัวเปิดหัวหลักตัว scorer ของทีมพอแอนท์แมนมันทำไม่ได้แบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยมัน down ลงไปด้วยและตัวโค้ชบอกอีกด้วยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเตือนนักกีฬาในทีมหรือว่าลูกทีมของตัวเองแล้วว่าเกมนี้มันสำคัญขนาดไหนเพราะนี่มันคือการแข่งขันเพลย์ออฟรอบที่สองแล้วถ้าสมมุติเขายังต้องไปเตือนอีกว่าเฮ้ยต้องเอาจริงหน่อยต้องเล่นแบบเต็มที่กว่านี้หน่อยเนี่ยแสดงว่า mindset ของนักกีฬาทีมตัวเองของวูฟเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะมาเล่นจริงๆดังนั้นไม่ว่าจะชอบหรือไม่นะครับในฐานะของผู้นำของทีมแอนท์แมนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีกว่านี้ครับและอย่างที่ผมเคยบอกไปในไลฟ์รอบที่แล้วนะครับว่าจิมมี่บัตเลอร์กับเดมอนกรีนเนี่ยเป็นสองผู้เล่นที่มิสเตอร์ทิมเบอร์วูฟไม่ชอบหน้าเอาซะเลยและสองคนนี้เองก็เคยมีเรื่องกับแอนท์แมนด้วยนะครับถ้าว่าเราย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นภาพแอนท์แมนกับจิมมี่บัตเลอร์นะครับมีปากเสียงกันก็คือเหมือนจังหวะแย่งบอลกันและแอนท์แมนเนี่ยเหมือนไปผลักจิมมี่บัตเลอร์ผลักด้านหลังแบบหาเรื่องเว้ยทำให้เกิดปากเสียงกันในสนามแล้วหลังจากจบเกมนั้นนะครับตัวแอนท์แมนก็ให้คำสัมภาษณ์นะครับว่าจิมมี่บัตเลอร์ไม่กล้าต่อยผมหรอกถ้าจะต่อยจริงอะต่อยไปนานแล้วมีแต่แบบไม่ยึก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 อยู่นั่นแหละทำท่ามันจะทำคืออย่ามาทำทรง อันนี้เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วพอผ่านไปสองปีในปี สอง พันยี่สิบสาม ตัวแอนท์แมนเองก็เคยมีปัญหามีดราม่ากับเดมอนกรีนด้วยเหมือนกันด้วยในจังหวะนั้นนะครับแอนโทนี Edward กำลังจะขึ้นไป layup เว้ยแล้วก็เดมอนกรีนเนี่ยไปตีฟาวครับแล้วเดมอนกรีนก็เหมือนไปพูดใส่แอนท์แมนประมาณว่าแบบว่าแกคิดว่าแกจะได้ layup ง่ายๆเหรอไอเด็กอมมือไปไปไกลอย่ามายุ่งแถวนี้อย่างแกผ่านฉันไม่ได้หรอกอย่างแกจะทำอะไรฉันได้วะประมาณนี้นะครับแล้วพอแอนท์แมนได้ยินแบบนี้ก็อือของขึ้นของขึ้นแอนท์แมนก็เลยตอบกลับเดมอนกรีนไปว่าไม่มีใครกลัวพี่หรอกเดมอนกรีนอย่าทำเป็นปากดีไปและทางท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าแล้วเดมอนกรีนเนี่ยจะไปหาเรื่องแอนท์แมนก่อนทำไมจะไปพูดใส่น้องมันอย่างนั้นทำไมตรงนี้ต้องย้อนกลับไปครับคือแอนท์แมนเนี่ยเคยให้คำสัมภาษณ์ครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้ารอบเพลย์ออฟอยากจะเข้าไปเจอกับ Golden State Warrior ผมเนี่ยอยากไปแข่งกับพวกเขามากไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ตรงไหนก็ตามผมจะตามไปให้ถึงให้ได้เพราะเดมอนกรีนแม่งพูดมากจริงๆว่ะเฮ้ย story มันมีและในสุดท้ายครับในวันนี้แอนท์แมนกับ Golden State Warrior ก็ได้มีโอกาสมาเจอกันจริงๆครับและแอนท์แมนก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังแต่ถามว่าคู่นี้เนี่ยมันจะมีแต่ bad blood ความเกลียดชังความเหม็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะครับเพราะว่าคนที่เขาถูกกันเนี่ยมันก็มีนั่นก็คือตัวสเตฟเคอรีกับดันเต้วิเซนโซดันเต้วิเซนโซเนี่ยเคยเป็นผู้เล่นให้กับทีม Golden State Warrior นะครับแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีพาทีมเข้ารอบเพย์ออฟไปแข่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นแม้ว่าหลังจากที่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับตอนนั้นเนี่ยตัวสเตฟเคอรีบอกกับดันเต้วิเซนโซนะครับว่าเนี่ยอยู่กับทีม Warrior ต่อสิทีมเราดีอย่างงู้นอย่างนี้นะนายเข้ากับทีมเรานะคุยกันอย่างดีแต่ว่าดิวิเซนโซก็แบบเอ๊ยยังไงดีว่าเพราะว่าถ้าอยู่กับ Warrior ต่อ Warrior ก็ไม่สามารถยื่นเงินข้อเสนอที่แบบว่าให้เยอะๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าอยากอยู่ไหมก็อยากอยู่เพราะว่าตัวดันเต้วิเซนโซเนี่ยมีโอกาสได้ซ้อมร่วมกันกับเคอรี่แล้วก็ดูเคอรี่เป็นแบบอย่างรวมไปถึงตัวดันเต้ยังบอกว่าเขารักแล้วก็ชื่นชอบองค์กรนี้มากๆเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคนเรามันเจริญเติบโตนะครับมันก็ต้องทำการคิดแล้วทีนี้เนี่ยพอเข้าสู่ช่วงแบบว่า free agent ทำการพูดคุยเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยดันเต้วิเซนโซก็คิดไปคิดไม่ออกเอาโทรหาพี่ลี่แล้วกันพี่ลี่เอาไงดีพี่ผมขอคำแนะนำหน่อยสุดท้ายสเตฟเคอรี่ก็ให้คำแนะนำอย่างเป็นกลางนะครับบอกว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง <laughs> สเตฟเคอรี่ก็คงคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนายเนี่ยมันก็คือ Golden State Warrior ยังไงล่ะสองวันผ่านไปอีดอกดันเต้วิเซนโซเซ็นสัญญากับนิวยอร์กนิกส์ด้วยมูลค่าสี่ปีห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนายยังไงล่ะเพื่อน <laughs> แต่ไม่เป็นไรอันนั้นมันก็เป็นทางเลือกของอาชีพนะครับ
คือสุดท้ายเนี่ยข่าวนี้ที่ผมปูมาขนาดนี้นั้นเป็นเพราะว่านักข่าวไปถามครับว่าตัวสเตฟเคอรีรู้สึกอย่างไรที่ในตอนนี้มีโอกาสได้แข่งรอบเพลย์ออฟกับดันเต้วิเซนโซตัวเคอรี่ก็บอกนะครับว่าเขารู้สึกภูมิใจกับน้องชายคนนี้มากเลยเขาเฝ้าดูพัฒนาการของวิเซนโซมาโดยตลอดแล้วก็หวังให้วิเซนโซน่ะมีอาชีพ career ที่ดีมากๆแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะก่อนที่จะแข่งเกมที่หนึ่งเนี่ยวันนี้ไม่ต้องฟอร์มดีก็ได้ <laughs> อันนี้คือเคอรี่ก็แอบแซวๆนิดหนึ่งนะครับนะเห็นไหมคือนักกีฬาที่เขารักกันดีมันก็มีอยู่นะครับไม่ใช่มีแต่ข่าวดราม่าอย่างเดียว
และตรงนี้เป็นข่าวไวนะครับสำหรับสเตฟเคอรีตอนนี้ที่มีอาการบาดเจ็บ hamstring ที่ด้านซ้ายนะครับตรงนี้ใช้คำว่าเป็นการคาดการณ์นะครับเขาคาดการณ์ไว้ว่าสเตฟเคอรีอาจจะต้องพักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเลยทีเดียวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบมันยังมีเรื่องของจิมมี่บัตเลอร์กับบัดดี้ฮิลด้วยครับก็คือว่าหลังจากจบเกมวันนี้ครับที่วอริเออร์สามารถเอาชนะได้เนี่ยบัดดี้ฮิลครับก็ออกมาแสดงกล้ามด่าบอกว่าเนี่ยหลังจากเนี้ยฉันควรเป็นแบทแมนของทีมได้แล้วนะส่วนจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยควรเป็นอัลเฟรดไปเป็นโรบินซะอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะครับจิมมี่บัตเลอร์ก็แสยะยิ้มครับอื บัดดี้ฮิวได้ทีละเอาใหญ่จิมมี่บัตเลอร์ก็เลยบอกว่ามึงอะใส่กางเกงให้มันถูกก่อนมึงถึงจะมีสิทธิ์เป็นแบทแมน <laughs> ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องแซวๆกันนะครับหลังจากที่จบเกมพอเราเห็นเขาแซวกันแบบนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าเคมีภายในทีมของ Golden State Warriors เนี่ยมันดีขนาดไหนเนาะอ้าวจบเรื่องของ Warrior ไปเข้าสู่เรื่องของ Pacers กับ Cleveland Cavaliers กันหน่อยดีกว่านะครับกับวันนี้ที่ไทริส ฮาลิเบอร์ตันทำลูกสุดท้ายพาทีมเอาชนะอีกแล้วก่อนหน้านี้เราก็เห็นไทริส ฮาลิเบอร์ตันข้ามวาง layup อ่านยานิสโซนโปพาทีมเข้ารอบมาได้ในวันนี้ก็พาตอนนั้นเหลือประมาณสิบสองวินาทีผมจำได้เลยผมเปิดไลฟ์ขึ้นมาตอนเช้าโหสิบสองวินาทีคลีฟแลนด์นำอยู่คลีฟแลนด์คาวาเลียร์น่าจะชนะว่ะหันมาอีกทีกำลังไลฟ์คู่วอริเออร์อยู่เรียบร้อยฮาริเบอร์ตันสุดยอดคนเริ่มคอมเมนต์มาแล้วฮาริเบอร์ตันโคตรโหดพาทีมเพเซอร์ชนะเฮ้ยเพเซอร์ชนะจริงเหรอนี่คือชนะในบ้านคลีฟแลนด์คาวาเลียร์สองเกมติดเลยนะแต่สุดท้ายครับสิ่งที่เป็นประเด็นจริงๆเลยก็คือตัวไทริสเบอร์ตันเนี่ยตอนที่พาทีมขึ้นมานำได้เนี่ยฮาริเบอร์ตันทำท่าดีใจก็คือไอ้ท่า Big Ball Dancing Big Ball Dancing ball ในที่นี้อ่าดูท่านะผู้ชมมันเป็นท่าแบบตอนแรกผมก็ใสๆอ๋อเป็นการดีใจแบบลิงอูรังอูตังใช่ไหมแบบฮู้ฮู้ฮู้อะไรแต่ไม่ใช่เว้ยเพราะว่าชื่อท่าเนี่ยมันคือ Big Ball Dancing คำว่า ball แล้วก็ทำท่านี้มันน่าจะหมายถึง <laughs> นั่นแหละหมายถึงไอ้ลูกอันนั้นนั่นแหละท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยไอการทำท่าดีใจแบบนี้ของฮาริเบอร์ตันเนี่ยมันก็เลยน่าจะทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนปรับเงินอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นท่าที่ เอ็น บี เอ บอกว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรที่จะทำอย่างยิ่งแต่ฮาริเบอร์ตันออกมาให้คำสัมภาษณ์ครับว่าช่าง ไม่เป็นไรเพราะเขายินดีจะโดนปรับเพราะเขาเนี่ยตั้งใจจะทำท่านี้อยู่แล้วผมเนี่ยนะรอที่จะทำท่านี้มาอย่างยาวนานเหลือเกินถ้า เอ็น บี เอ อยากจะปรับเงินผมนะครับ ปรับไปเลย take my money และตัวฮาริเบอร์ตันเองยังพูดถึงประเด็นที่เขาเนี่ยโดนตะโกนด่าว่า overrate ด้วยนะครับ อย่างที่หลายคนทราบก่อนหน้านี้ครับว่าฮาริเบอร์ตันถูกโหวตนะครับจากผู้เล่น เอ็น บี เอ ซึ่งไม่ได้ออกนามนะว่าเป็นใครนะครับว่าเขาคือผู้เล่นที่ overrate ที่สุดใน เอ็น บี เอ ณขนาดนี้ ก็เลยทำให้ตัวแฟนๆคลีฟแลนด์คาวาเลียร์ในสนามในวันนี้นะครับตะโกนใส่ฮาริเบอร์ตันครับว่า overrate overrate คือผู้เล่นที่ถูกยกย่องเกินจริง แต่ทีเนี้ยฮาริเบอร์ตันก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่คิดเลยนะว่าแฟนๆคลีฟแลนด์คาวาเลียร์จะตะโกนคำนี้ใส่ผมอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขากับคลีฟแลนด์คาวาเลียร์เองก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย การมาตะโกนใส่กันแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะไม่ได้ตั้งตัวเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจดีเพราะไอ้คำว่า overrate เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบแปะป้ายแล้วแบบเป็นเป็นตราหน้าเขาแล้วแบบว่าเขาเป็นคน overrate เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับแบบแฟนๆฝั่งตรงข้ามเวลาที่ผมไปเล่นเกมเยือนอ่ะแบบไปเล่นบ้านใครเขาก็ต้องตะโกนคำนี้ใส่ผมเพื่อกวนสมาธิผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกแฟนๆทุกคนเลยนะครับว่าในเกมวันนี้ผม overrate หรือเปล่าล่ะ เป็นสิ่งที่ฮันดิบตันพยายามจะส่งสัญญาณไปครับว่า เฮ้ย คุณดูฟอร์มของผมแล้วคุณพิจารณาเอาเองว่าผมมา overrate จริงหรือเปล่านะครับจะตะโกนก็ตะโกนได้ไม่ว่าการผมเข้าใจดี และสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของเดมอนกรีนกับเดรอนบุ๊กมันยังไม่จบเพียงเท่านี้เว้ยแม้ฮิวสตันร็อกเก็ตจะแพ้โกลเด้นสเตทวอริเออร์ไปแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าเดมอนกรีนเนี่ยจะยังไม่จบเรื่องราวกับเดรอนบุ๊กนะครับเพราะว่าเดมอนกรีนเนี่ยได้ออกมาพูดผ่านรายการของตัวเองนะครับนั่งกับบารอนเดวิดเกี่ยวกับประเด็นของเดรอนบุ๊กนะครับที่ตอนที่จบเกมเกมที่เจ็ดคือทุกคนอ่ะโอเค อาจจะมีการกระทบกระทั่งมีการปะทะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายทุกคนนะครับของทีม Houston Rockets กับทีม Golden State Warriors ก็มาจับมือกันเออเกมจบคนก็จบนะเราเล่นแรงกันแค่ในเกมเท่านั้นแต่ว่าคนหนึ่งที่ไม่แสดงสปิริตเลยก็คือเดรอนบุ๊กที่กลับออกจากห้อง locker room เลยกลับไปเลยไม่แบบมาจับมือไม่แบบแสดงความยินดีอะไรกับใครเลยทำให้ตัวเดมอนกรีนรู้สึกไม่พอใจครับแล้วก็รู้สึกว่าเดรอนบุ๊กเนี่ยไม่แมนเลยทำตัวไม่สมกับเป็นนักเลงพอหมายถึงว่านักเลงแต่ปากอะแต่พอถึงเวลาจริงแบบไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แบบเนี้ยใครจะให้ความเคารพแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเดรอนบุ๊กก็ทำมาเป็นปากดีมาคือเดรอนบุ๊กทำมาเป็นยอมรับครับว่าตัวเองตั้งใจที่จะเล่นงานนิ้วที่บาดเจ็บของสเตฟเคอรีถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดแบบตรงๆแต่ว่าความหมายที่สื่อมันก็คือใช่คืออ่าเดรอนบุ๊กพูดเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติคุณเจ็บข้อเท้าผมก็จะเล่นงานที่ข้อเท้าคุณอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เดรอนบุ๊กพูดเนี่ยมันก็คือการยอมรับแบบไกลๆนะครับว่าเขาเนี่ยตั้งใจไปทำร้ายเคอรี่ซึ่งตรงเนี้ยเดมอนกรีนก็บอกว่าคุณจะพูดแบบนั้นคุณจะยอมรับแบบนั้นคุณจะตั้งใจว่าคุณทำร้ายเคอรี่ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะเราเข้าใจดีว่านี่คือเกมบาสเกตบอลแต่ว่าการที่คุณแพ้แล้วคุณไม่ยอมมาจับมือไม่แสดงความยินดีอ่ะมันแสดงให้เห็นเลยว่าคุณไม่แมนจริงคุณแบบปากดีของปลอมอ่ะแล้วการที่คุณทำแบบนี้อ่ะมันทำให้ไม่มีใครอ่ะเชื่อถือคุณและในอนาคตจะไม่มีใครให้ความเคารพและให้ความสำคัญกับคุณเลยการที่คุณทำแบบนี้มันส่งผลเสียกับทีมเพราะอะไรเพราะหลังจากนี้เวลาที่เดรอนบุ๊กไปป้องกันใครเนี่ยคนก็จะมองว่าโอ้ไอ้นี่ดีแต่ปากฝีมือไม่มีเล่นกากอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบสามารถที่จะทะลุทะลวงเดรอนบุ๊กได้และเอาจริงๆเดมอนกรีนเองก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของเดรอนบุ๊กด้วยนะครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ยเดรอนบุ๊กเล่นฟอร์มได้ห่วยมากและยิ่งกับการที่เดรอนบุ๊กมาปากดีแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกลดคุณค่าลงไปอีกดังนั้นเนี่ยการที่เดรอนบุ๊กทำตัวแบบนี้แล้วมีผลงานแบบนี้เดมอนกรีนบอกเลยว่ามันไม่มีผลดีต่อทีมเลยโดยเฉพาะกับทีมที่มีเป้าหมายในการคว้าแชมป์ทำแบบนี้มันไม่ได้อะไรแต่ทีเนี้ยการที่เดมอนกรีนพูดแบบนี้มันก็เหมือนย้อนกลับมานึกถึงตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่าเดมอนกรีนเองก็ถ้าพูดกันตามตรงนะครับเดมอนกรีนเองก็เป็นคนที่ไปเสียฟาวแบบที่แฟนวอริเออร์ก็แบบมึงทำทำไมเนี่ยเพื่อนมึงจะไปตบหัวเขาทำไมแล้วก็มีการพูดจาที่ไม่ดีอะไรเหมือนกันซึ่งประเด็นนี้นะครับตัวเดมอนกรีนเองก็ออกมายอมรับว่าเขารู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกอับอายมากกับการกระทำของตัวเองในซีรีส์ที่เจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตตัวเดมอนกรีนบอกเลยนะครับว่าเขาได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อนๆคุยกับภรรยาคุยกับเพื่อนสนิทร้านช่างตัดผมอะไรเงี้ยพูดถึงพฤติกรรมของตัวเองในการเสียฟาวในอะไรเงี้ยจนเดมอนกรีนรู้สึกว่าผมเนี่ยต้องกลับมาพิจารณาตัวเองถึงสองวันแล้วก็รู้สึกอับอายมากๆทำไมผมต้องทำแบบนั้นผมทำแบบนั้นเพื่ออะไรทำไมผมไม่คุมสติตัวเองให้ดีกว่านี้ผมทำให้ทีมอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเดมอนกรีนบอกว่าผมรู้ตัวเลยนะว่าผมงองแงเกินไปผมทำตัวงี่เง่าเกินไปในซีรีส์ที่เจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตมันทำให้ผมรู้สึกแย่มากๆเลยแต่ว่าหลังจากเนี้ยผมจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็นครับว่าผมเนี่ยมีดีกว่านั้นผมสามารถควบคุมตัวเองได้ผมสามารถทำผลงานได้ดีกว่านี้และผมเนี่ยก็ตั้งตารอเลยครับที่จะได้ลงในสนามแล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะว่าผมเนี่ยไม่ใช่แค่พูดเฉยๆแล้วผมจะทำจริงๆว่าผมเนี่ยมีความนิ่งพอและยังคงรักษาไฟในการแข่งขันได้อีกอยู่นะและในวันนี้เนี่ยเราก็เห็นครับว่าเดมอนกรีนไม่มีช็อตที่แบบว่าเกเรไม่มีช็อตที่แบบโอ้เดมอนกรีนทำทำไมเพื่อนอะไรของมึงวะเนี่ยไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างดีนะจริงๆยังมีเรื่องของพอเพียสด้วยนะครับที่บอกว่าคนแต่งงานแม่งกระจอกมีเฉพาะคนจนกับคนแก่เท่านั้นที่ไปแต่งงานแต่ว่าตรงนี้เนี่ยดูเหมือนคลิปจะนานเกินไปไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าพอเพียสพูดว่าอะไรครับ